สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์
อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกะ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับ มื้อนี้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไป มีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ ในภาคเหนือ ภาคกลาง แต่ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวนะครับ ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรง รวมทั้งดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด โดยหลีกเลี่ยงการเฮ็ดงานหรือประกอบกิจกรรมในที่โล่งเป็นระยะเวลานาน ทั้งนี้นะครับ เนื่องจากมีลมใต้และก็ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนของเรานะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็สิเห็นได้ว่าท้องฟ้าก็เริ่มในช่วงบ่ายเริ่มมีเมฆปกคลุมหลายขึ้นนะครับ เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นนะครับ พบกลุ่มฝนตกกระจายนะครับ บริเวณทั่วภาคอีสานเลยนะครับ แต่ว่าก็สิไปเน้นหลายทางสกลนครและก็นครพนมนะครับ รวมถึงจังหวัดเลย เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครนะครับ พบกลุ่มฝนตกกระจายนะครับ บริเวณจังหวัดสกลนครนะครับผม ครับมื้อนี้ก็มีอากาศร้อนนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันนะครับ อยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในช่วง อ่า ยามมื้อคืนหรือใกล้เช้านะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ครับ สำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน กับผมก็มีเพียงแค่นี้ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจ